บทที่ยี่สิบเก้าจดทะเบียนสมรส พาร์ทสอง เข้าสู่เดือนที่เก้าของการตั้งครรภ์แล้วลูกของเธอใกล้จะคลอดออกมาลืมตาดูโลกพระฝ้ายรู้สึกได้ว่าลูกคนนี้ถ้าจะไม่ชอบคุณหนึ่งเอามากๆพอเธอคิดถึงเธอก็ต้องรีบวิ่งไปอาเจียนทันที เอื้อ ไม่เอาไม่คิดถึงแล้วก็ได้ พระฝ้ายเป็นยังไงบ้างลูกเป็นอะไรมากหรือเปล่า เป็นแม่งามตาที่มาดูสงสัยจะได้ยินเสียงพระฝ้ายอาเจียน อีกแล้วเหรอลูกตั้งสติให้ดีอย่าพยายามนึกถึงคุณหนึ่งสิ แต่ยังไม่ทันขาดคำอึ เอื้อ แม่ แม่อย่าพูดถึงชื่อนั้น พระฝ้ายแม่ขอโทษจริงๆคุณหนึ่งต้องบินกลับมาเพื่อรอเธอคลอดลูกคิดถึงอยากจะเจอหน้าคุณหนึ่งจนพระฝ้ายจะลงแดงตายอยู่แล้วแต่ทำไมนะชีวิตของพระฝ้ายช่างยากเย็นแบบนี้พอตอนจีบก็ต้องรอเรียนให้จบก่อนจะได้คบกันคบไปนานๆก็ทะเลาะกันเราก็รอไปอีกพอมีลูกอีกคนเธอก็เหม็นเบื่อเราก็ต้องรออีกแล้วแล้วแบบนี้ในอนาคตมันจะมีอะไรมาทดสอบความรักของพ่อฝ้ายอีกไหมนะ สวัสดีค่ะป้าลินดา หนึ่งยกมือขึ้นไหว้เป็นป้าลินดาที่ออกมารับหนึ่ง และเรื่องนี้ก็ไม่ได้บอกพ่อฝ้ายเนื่องจากกลัวว่าอีกคนจะเป็นอะไร สวัสดีจ้ะหลานรักสบายดีไหมการเดินทางราบรื่นดีหรือเปล่า ก็ดีค่ะป้าไหนของที่หนึ่งขอให้ป้าเตรียมมาให้ป้าเอามาหรือเปล่าคะ ป้าลินดาซะอย่างเดี๋ยวไปถึงโรงแรมค่อยเอาป่ะเดินทางมาเหนื่อยๆไปโรงแรมกันก่อนนี่ป้าจองเอาไว้ให้ใกล้บ้านที่สุดแล้ว การมาครั้งนี้ของหนึ่งมันเป็นการมาอย่างลับๆเรื่องนี้ไม่ได้บอกพ่อฝ้ายเพราะกลัวอีกคนจะอาการไม่ดีหนึ่งจึงให้คนเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เผื่ออีกคนอาการดีขึ้นมาเรียกหาเธอเธอจะได้รีบไปเสนอหน้าได้ทันท่วงที อ่ะนี่ของที่ว่า ว่าแล้วป้าลินดาก็ยื่นของให้หนึ่งเป็นชุดคลุมของผ้าฝ้ายนั่นเองหนึ่งขอให้ป้าหยิบมันมาให้สักชุดสองชุดก็หนึ่งคิดถึงเมียเอามากๆไม่ได้กอดเจ้าตัวขอกอดชุดคลุมแทนก็แล้วกัน โรคจิตแล้วนะเราอะ ป้าลินดาเอ่ยแซวหนึ่งจึงรีบแก้ตัวว่า ก็หนึ่งคิดถึงนี่คะแล้วทีป้าล่ะ หนึ่งจำได้สมัยที่ป้าลินดายังไม่แต่งกับแม่งามตาวันนั้นเผลอเข้าห้องทำงานโดยลืมเคาะประตูแล้วสิ่งที่หนึ่งเห็นก็คือป้าเอาเสื้อลูกไม้ที่ไหนก็ไม่รู้มานั่งดมที่โต๊ะทำงานพอป้าเห็นก็ดุหนึ่งยกใหญ่เรื่องที่หนึ่งไม่เคาะประตูเราก็รีบเอาเสื้อลงไปซ่อน หนึ่งที่อยากรู้อยากเห็นวันหลังก็เลยแอบเข้ามาในห้องเพื่อค้นหาดูแต่ก็ไม่เจอซะแล้วแต่แล้วก็มีวันหนึ่งป้าลินดาบังเอิญใช้ให้ไปหยิบของบนห้องนอน ซึ่งหนึ่งก็พบกับเสื้อตัวนั้นพอดีและหนึ่งก็จำมันได้ทันทีมันคือเสื้อของแม่งามตานั่นเองหนึ่งตกใจไม่คิดว่าป้าลินดาจะเป็นได้ถึงขนาดนี้อายุก็ว่าเยอะแล้วยังทำตัวเป็นโรคจิตตอนแก่อีก ป้าทำอะไรอะ อีกคนคงไม่รู้ว่าหนึ่งรู้ความลับเข้าแล้ว เสื้อแม่งามตานี่นาตัวสีขาวนั่น นี่หนึ่งรู้ด้วยเหรอ ป้าลินดาทำหน้าเหวอตกใจ เช้านี้เป็นอีกวันที่หนึ่งต้องมาส่องเมียกับลูกโดยได้ป้าลินดาเตรียมสถานที่ไว้ให้แล้วอีกคนทำป้อมปราการหน้าบ้าน ให้หนึ่งเอาไว้ส่องกล้องดูผ้าฝ้ายแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เห็นภรรยาตัวน้อยสักทีสักพักหนึ่งก็เห็นรถคุ้นตาเข้ามาจอดแล้วก็เป็นใยสกายล่าที่ลงมาจากรถ หน่อยแน่คิดจะตีท้ายครัวหนึ่งหรือยังไงกันนะ หนึ่งรีบกดโทรศัพท์หาป้าลินดาแล้วก็ได้ความว่าสกายล่ายังไปมาหาสู่บ้านป้าตลอดอีกคนรู้แล้วว่าป้าฝ้ายแต่งงานแล้วแต่แค่อยากมีเพื่อนเท่านั้นและอีกอย่างป้าฝ้ายก็จะได้มีเพื่อนคุยที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันและที่ไม่บอกก็เพราะไม่อยากทำให้หนึ่งเป็นกังวล หน่อยแน่ยายสกายล่าคิดจะมาเคลมเมียของฉันงั้นเหรอฝันไปเถอะ แม้นปากจะพูดแบบนั้นทว่าหนึ่งก็ได้แต่แวะเวียนมาส่องพ่อฝ้ายทุกวันจนตอนนี้จะครบกำหนดคลอดแล้วใหญ่สกายล่าก็ช่างขยันซะเหลือเกินถึงจะมาไม่ทุกวันแต่ก็มาอยู่บ่อยๆมันน่าชกให้จมูกโด่งนั่นหักซะจริงๆ จนตอนนี้หนึ่งก็ยังไม่ได้รับสัญญาณว่าพ่อฝ้ายและลูกพร้อมจะเจอเธอเลยแล้วเธอต้องคอยไปถึงเมื่อไหร่กันวะ สุดสัปดาห์นี้พ่อฝ้ายต้องนอนที่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้ท้องของพ่อฝ้ายโตขึ้นมากพร้อมๆกับน้ำหนักของเธอด้วยเช่นกัน สองสามวันนี้พ่อฝ้ายเอาแต่คิดถึงคุณหนึ่งบ่อยๆแต่มันก็แปลกเพราะแทบจะไม่มีอาการอะไรเลยอาจจะเป็นเพราะเธอชินแล้วละมั้ง พ่อฝ้ายตั้งใจจะลองพูดกับลูกในท้องดูว่าให้อภัยมารดาอีกคนหนึ่งได้แล้วแต่ทว่าก่อนหน้านั้นก็ต้องมีการเตรียมตัวกันซะก่อนพ่อฝ้ายเดินไปที่ห้องน้ำเผื่อจะคลื่นไส้จะได้อ้วกในห้องน้ำไปเลยทีเดียว ลูกจ๋าใกล้ออกมาแล้วนะตอนคลอดหนูไม่อยากเห็นหน้าแม่กับแม่หนึ่งพร้อมกันหรอคะแม่หนึ่งน่ารักนะสวยแล้วก็ยังใจดีอีกต่างหากแถมยังรักเราสองคนมากๆซะด้วยแล้วถ้าแม่จะขอให้แม่หนึ่งมาหาจะได้ไหมคะ พาฝ้ายลูบท้องคุยกับลูกสาวซึ่งตัวเล็กในท้องก็ดิ้นเคลื่อนไหวคล้ายจะบอกกับแม่ว่าอนุญาตให้แม่หนึ่งมาหาได้แล้วพ่อฝ้ายก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เธอไม่มีอาการแพ้ท้องแล้วเมื่อพูดถึงหรือว่าคิดถึงคุณหนึ่งพร้อมกับมีอาการบีบตัวอย่างแรงที่มดลูกน้ำคล้ำของพ่อฝ้ายแตกเลอะออกมาเต็มพื้นไปหมด แม่คะ แม่ หนูคิดว่าหนูจะคลอดแล้วค่ะ โทรหาคุณหนึ่งที สิ่งแรกที่พระฝ้ายนึกถึงก็คือคนตัวสูงที่หายหน้าหายตาไปนาน มันเป็นคำขอของเธอเอง แต่คราวนี้คำขอของพระฝ้ายก็คือ หวังว่าเขาจะมาทันเธอคลอดพอดี พยาบาลพาพระฝ้ายเข้าห้องคลอด เธอยืนยันว่าจะคลอดเองตามธรรมชาติ เธอเจ็บเหมือนคนกำลังจะตาย ก่อนที่คนที่เธอรอจะรีบวิ่งหอบเข้ามาในห้อง คุณหนึ่งมาทันจริงๆด้วย คุณหนึ่งคะ ฝ้ายเจ็บจังเลยค่ะ ในวินาทีนั้น ความเป็นความตายมีค่าเท่ากัน พระฝ้ายรู้แล้วว่าแม่ต้องลำบากขนาดไหน อันนี้แค่คนเดียว แต่แม่งามตามีพวกเธอตั้งสองคน ฝ้ายเจ็บค่ะ คุณหนึ่ง พระฝ้ายบอกคนตัวสูงที่ไม่ได้เห็นหน้ามาตั้งนาน อีกคนดูแก้มต่อไปหรือเปล่านะ ก่อนจะได้ยินเสียงพยาบาลสั่งให้พระฝ้ายเบ่ง ซึ่งเธอก็เบ่งสุดแรงเกิด ลูกสาวของพวกเธอร้องลั่น พระฝ้ายรู้สึกเบาที่ท้อง พยาบาลทำความสะอาดสาวน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลก จากนั้นก็อุ้มให้พระฝ้ายและคุณหนึ่งได้ดูหน้าตา พระฝ้ายตกใจจนยิ้มออกมา ก็ลูกสาวดันได้หน้าคุณหนึ่งมาชัดๆ ไม่มีตรงไหนที่เหมือนเธอเลยแม้แต่น้อย ฝ้าย ลูกเราน่ารักน่าชังจังเลย คุณหนึ่งว่าแล้วโน้มตัวมาดูเธอที่กำลังเอาลูกสาวเข้าเต้า หน้าเหมือนคุณหนึ่งเลยค่ะ ไม่ยุติธรรมเลย ฝ้ายเป็นคนตั้งท้องมาตั้งเก้าเดือนแท้ๆ แล้วทั้งสองก็ใช้เวลาอยู่กับลูกอีกนิดหน่อย ก่อนพยาบาลจะขอตัวเอาเด็กหญิงที่หน้าตาเหมือนคุณหนึ่งมาก ไปจัดการต่อ พอฝ้ายหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย โดยที่มีหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง การคลอดง่ายกว่าที่คิดเอาไว้ ลูกสาวตัวเล็กเป็นเด็กดี ไม่ให้แม่พับฝ้ายได้เจ็บนาน เบ่งไม่ถึงสองนาที ลูกสาวก็ออกมาลืมตาดูโลกแล้ว และที่สำคัญก็คือ หน้าตาเหมือนหนึ่งมากเกินไปหน่อย หนึ่งอุตส่าห์เฝ้าฝันทั้งวันทั้งคืนว่า ลูกสาวต้องหน้าเหมือนพระฝ้าย ที่ไหนได้ หน้าเหมือนเธอยังกับแก ช่วงบ่าย พยาบาลเอาเจ้าตัวเล็กมาให้แม่แม่ชื่นชมอีกครั้ง ชื่อของเด็กน้อยผิวขาวอมชมพูก็คือ ทอไหม หนึ่งเป็นคนตั้งเอง เด็กหญิงทอไหม ชื่อเล่นว่าน้องไหม ลูกสาวแม่หนึ่งกับแม่ฝ้าย เมื่อทุกคนอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว คุณยายก็เห่อหลานยกใหญ่ โดยเฉพาะคุณยายลินดาที่อุ้มอยู่คนเดียวไม่ยอมปล่อย จนคุณยายงามตาต้องคอยปลาม หนึ่งแอบเห็นมามีไพลินน้ำตาไหล เดี๋ยวนี้มารดาของเธออารมณ์อ่อนไหวง่าย กลับเป็นคุณแม่คำหวานที่คอยปลอบ ทุกคนยังคงลงความเห็นว่าลูกหน้าตาเหมือนหนึ่งยังกับฝาแฝด นับแพลนะสองมาถึงที่หลัง เพราะเพิ่งเสร็จจากการถ่ายละคร ทุกคนแย่งกันอุ้มลูกของเธอชนละมุน จนถึงเวลาที่ต้องกลับบ้าน สามคนแม่ลูกจึงค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน พระฝ้ายเอาลูกเข้าเต้าทว่ายังไม่มีน้ำนมมากเท่าไหร่นัก ต้องให้ลูกดูดกระตุ้นน้ำนมซะก่อนทอไหมเป็นเด็กดีแค่แม่พระฝ้ายเอาเต้าไปสัมผัสที่ริมฝีปากเจ้าตัวเล็กก็งับนมแม่ซะแล้วส่วนหนึ่งนั้นได้แต่นั่งจ้องว่าทำไมส่วนนั้นของพ่อฝ้ายใหญ่ขึ้นตรงนั้นก็ใหญ่ขึ้นจากแต่ก่อนหนำซ้ำหนึ่งยังเผลอกลืนน้ำลายอึกใหญ่ มันก็นานแล้วนะที่หนึ่งกับพ่อฝ้ายไม่ได้ทำแบบนั้นกันเลยความรู้สึกอิจฉาเจ้าตัวเล็กพุงปลีดขึ้นสูงก่อนที่พ่อฝ้ายจะเรียกหนึ่งเข้าไปอุ้มเจ้าตัวเล็กพอดี ฝ้ายดูมือดูเท้าสิคะทำไมเล็กแบบนี้น่าน่ารักจังเลยลูกแม่ โธ่ก็ลูกเพิ่งคลอดนี่คะคุณหนึ่ง เธออุ้มลูกจนหลับคามือทอไหมเอาแต่นอนทั้งวันแต่ตื่นมาก็กินนมตามเวลาตลอดราวกับว่าลูกมีนาฬิกาประจำตัวพอฝ้ายอุ้มลูกจับลูกอย่างชำนาญ ผิดกับหนึ่งที่ไม่ค่อยกล้าเล่นท่ายากนักเพราะกังวลว่าลูกจะเจ็บ พวกเธออยู่ที่โรงพยาบาลกันต่ออีกสี่วันคุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้พร้อมกับแนบผลตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าลูกสาวตัวน้อยๆเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเธอจริงๆ พอกลับมาอยู่บ้านหนึ่งก็อดทึ่งกับพ่อฝ้ายไม่ได้เพราะอีกคนเลี้ยงลูกเก่งมากอีกทั้งลูกหนึ่งก็ดูจะรักแม่ของแกซะเหลือเกินทอไหมติดพ่อฝ้ายแจพอเธออุ้มหน่อยส่วนมากก็จะร้องไห้เว้นแต่แม่ไม่อยู่จริงๆถึงจะไม่ยอมงอแง น้องใหม่ร้องไห้อีกแล้วหลังจากที่แม่ฝ้ายขอตัวไปอาบน้ำสักหน่อย โอ้โอหยุดร้องนะลูกแม่ฝ้ายไปอาบน้ำเดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ แล้วลูกฟังหนึ่งซะที่ไหนกันล่ะยิ่งร้องดังเข้าไปใหญ่ พาฝ้ายรีบอาบน้ำแล้วมารับลูกสาวไปเด็กหญิงทอไหมก็แสบเหลือเกินพอถึงมือของแม่ฝ้ายก็เงียบจากนั้นก็หลับไปเลยจนหนึ่งเผลอคิดไม่ได้ว่านี่ลูกเธอไปโกรธเธอมาจากไหนกันหรือเปล่าทำไมดูไม่ชอบหนึ่งเอาซะเลยนะ หลับแล้วล่ะค่ะคุณหนึ่ง พาฝ้ายบอกกับหนึ่งหลังจากที่พาลูกนอนบนเตียงเรียบร้อยเตียงนอนของเจ้าตัวเล็กก็เป็นหนึ่งที่ซื้อมาแล้วก็ต่อประกอบเองหนึ่งใช้เวลาเป็นเดือนๆต่อผิดต่อถูกจนป้าลินดาอาสามาช่วยเพราะกลัวว่าหนึ่งจะเสียหน้านั่นแหละมันถึงได้แล้วเสร็จ ทำไมเวลาลูกอยู่กับพี่เราต้องร้องไห้ตลอดเลยล่ะ อาจจะเป็นเพราะคุณหนึ่งเหมือนทอไหมมากไปมั้งคะขั้วเดียวกันมันก็เลยผลักกันออก เออใช่สิทำไมหนึ่งไม่เคยนึกถึงข้อนี้เลยนะแล้วหนึ่งก็รักผ้าฝ้ายมากนี่ถ้าบอกว่าทอไหมคือตัวโคลนนิ่งของหนึ่งต้องไม่มีใครไม่เชื่อแน่ๆ พอฝ้ายเข้านอนเถอะค่ะพี่เก็บของเองเดี๋ยวถึงเวลาลูกกินนมรอบต่อไปแล้วล่ะ หลังจากเลี้ยงลูกมาได้เกือบสองเดือนพระฝ้ายก็น้ำหนักลงเอาลงเอาทั้งที่ก็กินได้ปกติหนึ่งก็ขยันหาของมาบำรุงอีกคน ไหนจะบำรุงน้ำนมซึ่งลูกของเธอกินเก่งมากๆหนึ่งไปตลาดเอเชียบ่อยๆได้สมุนไพรติดไม้ติดมือมาทำอาหารให้พระฝ้ายบางวันหนึ่งเข้าครัวทำอาหารเป็นอาหารบำรุงน้ำนมให้กับแม่ของลูกเองบางวันก็เป็นแม่งามตาเป็นคนทำคุณหนึ่งคะ เป็นพระฝ้ายที่เดินมากอดแขนแล้วคล้องคอเธอเอาไว้เธอรับรู้ได้ทันทีว่าอีกคนต้องการอะไรหนึ่งเองก็ต้องการอยู่ทุกวันเหมือนกันแต่ไม่กล้าขอเพราะหมอสั่งห้ามมีอะไรกันต้องรอให้ครบ หกถึงแปด สัปดาห์ซะก่อน เออจริงด้วยสินะนี่ก็ครบสองเดือนแล้วนี่นา หนึ่งโน้มตัวไปจูบคนตัวเล็กลิ้นของพวกเธอพันกันวุ่นวายหนึ่งโหยหาอีกคนเอามากๆยิ่งต้องมานั่งดูเมียเอานมให้ลูกกินเธอก็ได้แต่นึกอิจฉาลูกในใจมีหลายครั้งที่ทอใหม่หันมาคล้ายๆจะเยาะเย้ยหนึ่งอีกด้วย แรกๆหนึ่งก็ว่าหนึ่งคิดไปเองนั่นแหละแต่พอพ่อฝ้ายบอกว่าหนึ่งกับลูกมันขั้วเดียวกันหนึ่งคิดว่าต้องใช่แน่ๆเลย และหนึ่งกับพ่อฝ้ายก็พากันไปที่เตียงก่อนที่หนึ่งจะใช้มือถลกชุดนอนของพ่อฝ้ายขึ้นวันนี้จะขอชิมแทนลูกสักครั้งหลังจากที่อิจฉาทอใหม่มานานแสนนาน พระฝ้ายอารมณ์กำลังได้ที่จึงรีบเอ่ยปากอนุญาตคนรักในขณะที่หนึ่งก้มลงไปหาภรรยานั้น ฝ้ายขอไปดูลูกก่อนนะคะคุณหนึ่ง ทำไม ทำไมต้องร้องตอนนี้คะคุณลูก หนึ่งได้แต่คิดอยู่ในใจ ทั้งน้ำตา